พี่น้อง ข้อยสิมาแจ้งข่าวให้เจ้าเด้อ เลื่อนละเด้อมื้อเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากวันที่ 21 เลื่อนไปเป็นวันที่ 24 24 เด้อพี่น้อง 24 กันยานี่ล่ะ เลื่อน 3 มื้อจากวันที่ 21 22 23 24 3 มื้อพี่น้อง เลื่อนออกไป 3 วัน เพราะหยังพี่น้อง เหตุผลคือ โดนพายุเข้าประเทศไทย ทั่ว กะสิทั่วพยากรณ์อากาศออกมาแล้วพี่น้อง ช่วงนี้กะบ่กล้าเสี่ยงเนาะ ทีมงานผู้บริหารเพิ่นเนาะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้ว ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บัดนี้เพิ่นก็ได้ข้อตกลงกันแล้วว่า ขอเลื่อนไปเป็นวันที่ 24 พี่น้อง กะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องฮู้เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องฟัง ผู้ใดอาจสิบ่ทันได้ฮู้ เฮาก็เห็นใจทางทีมงาน เพิ่นลงทุนบ่แม่นลงทุนน้อยๆ เนาะพี่น้อง เปิดวงมื้อแรก ถ้าเกิดว่าพายุกระหน่ำ เข้าของเสียหายกะ มันบ่คุ้มนะพี่น้อง เฮาก็ต้องเห็นใจทางทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แค่ 3 มื้อหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะ เราก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม เห็นใจสำหรับพวกที่คนที่จองโรงหลอกโรงแรมไว้ เพิ่นว่าก็เลื่อนได้พี่น้อง เลื่อนได้เด้อ แถวอยู่ บัดนี้ทางค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นสิมาร่วมด้วยช่วยกันกะเลื่อนคือกันพี่น้อง ก็เห็นอกเห็นใจกันเนาะ ทุกฝ่ายทุกวง หมู่เฮาเป็นผู้ชมเฮากะรอเนาะพี่น้อง บ่มีหยัง พายุนี่มันเอาบ่อยู่แท้ๆ ล่ะ ถ้ามันมาอีหลีน่ะ บัดนี้ เอา ก็แจ้งข่าวไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สำหรับมื้อนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง วง 1 วง 2 เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้จัดรายการแมวล่า เพื่อเว้าง่ายๆ คือหาเงินช่วยเหลือพวกที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนั่นนะพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วม ทางภาคเหนือภาคอีสานแถวบึงกาฬหนองคายก็ประสบภาวะน้ำท่วมคือกันพี่น้อง ทาง ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นก็ได้จัดรายการขึ้นเนาะพี่น้อง เป็นช่วงเป็นช่วง เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ดีบัดนี้ประทับใจแฮงพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวเพิ่นร่วมบริจาคให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ ร่วมบริจาค 20,000 บาทพี่น้อง ดีใจนำเนาะ ดีใจด้วยกับคนเก่ง กับพากันม่วนซื่นพี่น้องเอ้ย งานบางหนึ่งนี่เนาะ ข้อยก็เบิ่งไลฟ์เพิ่นนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย ฝากไว้นี่เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋ากันเด้อพี่น้อง ฝากไว้นำจักคนนะ อาจจะเว้าคุกๆคักๆแหน่ ก็อยากเว้าก็อยากเฮ็ดอยากนี่เนาะพี่น้อง เผื่อสักวันมันจะเป็นของเรา เฮาต้องพยายามต่อไป ขยันต่อไปพี่น้อง ดึกดื่นเที่ยงคืนก็สู้ไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง เอาก็เป็นกำลังใจให้ ก็ดีคือกันนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นย้าย ทางทีมงานเพิ่นก็สิได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกเนาะ ได้มีเวลาซ้อมขึ้นไปอีก ก็บ่ได้เว้าหลายยายห่างละเด้อพี่น้อง ก็ฝากช่องน้อยๆ นี่เด้อ เอา จั่งซั้นล่ะ มีอิหยังอีกพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็จะบอกว่า เพิ่นเลื่อนมื้อเปิดฤดูกาลเลื่อนแล้วจากวันที่ 21 เป็นวันที่ 24 กันยายน นั่นล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้ใดยังบ่เข้ากลุ่มก็ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง ซื้อบัตรออนไลน์ราคา 149 บาท ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็สามารถไปเบิ่งหน้างานได้ก็ไปหน้างานเนาะพี่น้อง เฮาก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน จากคนที่บ่เคยเบิ่งหมอหลอกหมอลำ ต้องมาเบิ่งทุกมื้อ งงเจ้าของคือกันพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สั้นๆ เนาะ ย้านหมู่เจ้ารำคาญ กะฝากแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ สมเจริญชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม คอมเมนต์มาหลายๆ ใต้คลิปเด้อพี่น้อง กะสิพยายามเฮ็ดสิ่งที่ดีๆ อันบอกไว้ก่อนเด้อ ช่องเฮานี่คือช่องพลังบวก ก็มีหลายคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์มีแต่พลังบวกพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ อาจจะบ่ได้เบิ่ง อาจจะยังบ่ทันได้ตอบ ก็จะตอบอยู่ทุกคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่คอมเมนต์มา เอาจั่งซั้นล่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง สวัสดีค่ะ